สวัสดีค่ะ นารีรัตน์ทศรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นกระจิ๋มค่ะ กศน.ก็ได้มาส่งเสริมฝึกอาชีพให้กับที่ห้วยแร้งนี่หลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น ครั้งแรกเลยก็จะเป็นพวกอะไร ขนมปั้นขิบเนาะปั้นขิบไส้สับปะรดอย่างเงี้ยคือปั้นขิบ มี แยมเงาะ สับปะรด ที่อยู่ในน้ำเชื่อมอ่ะเขาเรียกสับปะรดอะไรจำไม่ได้ละ
เงาะกระป๋อง
ใช่ค่ะเชื่อมแล้วก็ ทำ ข้าวเกรียบผลไม้ ข้าวเกรียบผลไม้แล้วก็มีแต่ก็จะมีพวกที่ว่าเมื่อก่อนก็สอนเพาะเห็ดเนาะเพาะเห็ดคือเยอะแยะมากแล้วก็ มาทำแยมสับปะรดค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ทำแยมสับปะรดนะคะ คือเราจะใช้สับปะรดในชุมชนของเรานะคะ ในตำบลห้วยแร้งแล้วก็ มันเป็นสับปะรด GI นะคะค่ะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ตัวสับปะรดตัวนี้เราจะเอามาทำแยม เพราะว่าความเปรี้ยวความหวานน่าจะคงที่นะคะค่ะน่าจะอร่อยที่สุดนะคะค่ะ ค่ะแยมสับปะรดของเราเราได้ทำขึ้นมาตอนนี้เราก็มีช่องการจำหน่ายหลากหลายมากมายนะคะ อย่างเช่นเราขายตามเพจตามออนไลน์นะคะ และตามออเดอร์ที่ คนก็สั่งมาทางออนไลน์นะคะ คือเราจะไม่ทำค้างสต็อกไว้เพราะว่าเราแยมของเราเราไม่ใส่สารกันบูดนะคะค่ะแล้วก็ได้ออกจำหน่ายตามหน่วยราชการออกบูธต่างๆ และออกขาย ที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ขายทางทีวีนะทางทีวีช่องทางทีวีเขาจะทำการโฆษณาขายให้เรานะคะค่ะ ค่ะก็จากที่ทางกศน.เนาะอาจารย์ปาได้มาส่งเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปสับปะรดเนาะจากทำแยมและหลายๆหลายอย่างเนาะทำให้คนในชุมชนมีรายได้เสริมจากอาชีพประจำนะคะ แล้วก็มีใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คือเราจะมาทำ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วมันทำให้เราได้มีรายได้จากช่องทางการแปรรูปของเราอีกค่ะ
Porcelain.